กับผมก็ ต้อง กับ สวีดัสสวัสดีด้วยนะ นะฮะ เออไว้เราจะมารีวิวปืน Death King ครับ นี่ฮะ ได้ สามชั่วโมงหรือสามวันไม่รู้นะฮะ สามวันนี้ครับ เออครับ นี่ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนลองเล่นกับบอทก่อน นะครับ เดี๋ยวเล่นหรือไม่ใช่นี้ดิ บอทอันนี้ เดี๋ยวลองเล่นกับบอท นะครับ ยังไม่กล้าเล่นกับคนจริงนะฮะ โอ้โหโอ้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 อืมเป็นไงครับผม ยิงกี่นัดตายฮะ หนึ่งสองสามครับสามนัดตายฮะ ไงครับสามนัดตายฮะ เอาดิครับผม สงครามทีม แคปก่อน เออไม่ต้องแคปก็ได้นี่ฝ่า เอาดิล่ะครับผมกะโหลกก็ กะโหลกกะลามากที่สุดในโลก อืมอืมอืม กะโหลกกะลามหามะโหลกครับ อืมหนึ่งสองสามอันนี้ เหนือเทพเลยเป็นไง เหลือสิบเจ็ดนัดเดี๋ยวปฏิโถโทษลายทางนะฮะ เบิดแฟตระเบิดฟันแม่งปาไปให้หมด ปึ๊บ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  อืมกระสุนหมดวัตเตอร์ ยอมตายก็ได้อะยอมตาย อะฮะ เดี๋ยว กระสุนหมดอีกรอบหนึ่งก็พอแล้ว ชนะ เอามันยังจะยิงอีก โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้นะครับ ชอบกดไลค์ครับให้มากดซับนะครับ โอเค บ๊ายบายไปละ